สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณประเสริฐที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพิมพ์ค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อาเสริฐเสียสละเวลามาให้ความรู้พวกเราในวันนี้อาเสริฐช่วยเล่าเกี่ยวกับอาชีพนี้แล้วก็ทำไมถึงเลือกทำธุรกิจนี้ได้ไหมคะ
ธุรกิจนี้ที่อาทำเนี่ยธุรกิจของอาเสริฐก็คือธุรกิจของการพิมพ์บรรจุภัณฑ์ ใช่ไหมบรรจุภัณฑ์มันคืออะไร ของอะไรก็ตามที่เราต้องมาห่อหุ้มแล้วสินค้าใช่ไหมสินค้าเขาจะต้องห่อหุ้มแล้วเนี่ยต้องปกป้องให้แข็งแรงใช่ไหมเพื่อส่งต่อจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง ในทำนองเดียวกัน การที่เราจะโฆษณาในสินค้านั้นๆว่าอันนี้เป็นยังไงเราก็ต้องมีอะไรครับการพิมพ์อยู่ข้างบน ใช่ไหมครับเพราะงั้นไอการพิมพ์อยู่ข้างบนเนี่ยธุรกิจไอการห่อสินค้าเนี่ยพวกพวกอาหารใช่ไหมฮะในรุ่นตอนที่ผมเริ่มทำเนี่ยมันสี่สิบปีละใช่ไหมตอนนั้นการพิมพ์ยังใช้หมึกน้ำมันกับหมึกอะไรครับโซเวน ซึ่งมันเป็นผลต่ออะไรครับร่างกาย มีมีผลต่อมลภาวะ ใช่ไหมฮะตอนนั้นมันเลยเกิดการพิมพ์ระบบนี้ขึ้นมาซึ่งบอกว่าการพิมพ์ที่จะเป็น environmental friendly ก็คือไม่มีผลต่อสิ่งแวดล้อม มนุษย์เราสามารถ handle ได้นั่นคือการพิมพ์ระบบ flexography ใช่ไหมฮะถามผมว่า อะไรเป็นอะไรสิ่งจูงใจ ใช่ไหมที่จะมาทำอันนี้อ่าสี่สิบปีแล้วไม่มีใครทำเลยอันเนี้ยมีอยู่สามอย่างสิ่งที่ผมชอบก็คือว่า หนึ่ง ไม่มีใครทำ สองมีคนทำแต่ทำไม่ได้ สามคนอยากทำแล้วก็ล้มเหลว เนี่ยสามอย่างนี้เป็นสิ่งจูงใจที่ทำให้ผมเข้ามาสู่ใน ธุรกิจนี้
อธิบายภาพรวมเกี่ยวกับธุรกิจนี้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
การพิมพ์บรรจุภัณฑ์เนี่ยตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วที่ผมเริ่มทำมาจนปัจจุบันเนี่ยมันมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ใช่ไหมจากพิมพ์สีสองสี แล้วก็มาพิมพ์หลายๆสี แล้วก็มาพิมพ์เป็นรูปภาพ พิมพ์ให้มีดีเทลมากขึ้นมีรายละเอียดมากขึ้นตัวหนังสือจากตัวใหญ่ๆก็พิมพ์ให้ตัวเล็กเล็กลง ใช่ไหมฮะอย่างยกตัวอย่างเช่นอ่าบรรจุภัณฑ์ทางด้าน ผ้าอ้อมใช่ไหม เราก็ต้องมีสีสันสวยป่ะ แล้วก็ต้องมีบอกว่าโอ้เด็กสวยๆใช่ไหมครับใช่ไหมอ่าการพัฒนาเนี่ยจากเด็ก เป็นการ์ตูนก็เอาเป็นเด็กเป็นแบบอะไรครับเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา นี่คือการพัฒนาของไอ้ธุรกิจนี้ขึ้นมา
หรือว่าอะไรคือ skill ที่จำเป็นกับสำหรับธุรกิจนี้แล้วก็จุดแข็งของ อาเสริฐคืออะไรทำให้ทำไมถึงแบบลูกค้าถึงเลือกที่จะใช้งานอาเสริฐ
ตะกี้บอกไว้แล้วตั้งแต่ข้อแรกบอกว่าอะไร เป็นการพิมพ์ระบบที่ environmental friendly ใช่ไหมมันเป็นระบบใหม่ขึ้นมา จากเดิมคนหมึกน้ำมันกับหมึกโซเว่นที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหม พอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยพิมพ์ที่แบบว่าคนอื่นเนี่ยทำไม่ได้ ใช่ไหมทุกคนก็ต้องไปเรียนรู้ใช่ไหมฮะตอนนั้นอาไปเรียนรู้เนี่ย สี่สิบปีที่แล้วเรียนจากอเมริกาอาเป็นรุ่นแรกๆที่ไปเรียนในอันนี้พอดี เข้าใจไหมฮะก็เลยว่าเราสามารถ catch up กับ เทคโนโลยี ใช่ไหมฮะแตกต่างนี้ก็คือว่าเรามีความรู้ไง พอเรามีความรู้ปุ๊บเราสามารถอธิบายกับลูกค้าได้ไหม เขาอยากจะพัฒนาจุดนี้ขึ้นมาเราก็เอาความรู้ให้เขา จุดสำคัญคือความรู้ที่เราส่งต่อให้เขาที่ทางภาคพื้นเรายังไม่มีใครรู้
กลุ่มลูกค้าของอาเซอร์คือใครแล้วคือมีกลยุทธ์ยังไงที่ทำให้แบบลูกค้าใช้งานเราต่อ
กลุ่มลูกค้าของอาเซิร์ตก็คือโรงพิมพ์ที่จะพิมพ์ ของบรรจุภัณฑ์ยกตัวอย่างเช่นพิมพ์ถุงพลาสติก พิมพ์กล่องลูกฟูก พิมพ์กล่องพับ นะฮะ พิมพ์กล่องนม ใช่ไหมเนี่ยคือกลุ่มลูกค้า แล้วอะไรเนี่ยตะกี้ถามว่าอะไรนะ
อะไรที่ทำให้แบบลูกค้ายังยืนยันที่จะใช้
อ่า ทำไมลูกค้ายังมีตรงนี้คือความต้องการของตลาดณเวลานั้นนะมันเริ่มเปลี่ยนแล้วว่าไม่ต้องการหมึกที่มี มลมลภาวะก่อมลภาวะใช่ไหมเราทานหมึกน้ำมันได้ไหมเราก็ไม่ได้ เพราะงั้นอาหารหรือสิ่งของใช้เนี่ยที่เป็นแบบว่าหมึกน้ำมันหรือหมึกโซเวนต์มันจะมีผลต่อร่างกายเรา ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะทำอย่างนี้แต่เขาขาดอะไรครับ เขาขาดความรู้ ที่ว่าจะเปลี่ยนจากไอ้ตัวเนี้ยมาเป็น จากหมึกน้ำมันเป็นหมึกน้ำใช่ไหมฮะเราก็อยู่ในจุดนั้นเนี่ยเข้าไป ให้ความรู้เขาแล้วเขาตอนแรกเขาคิดว่ามันจะทำได้เหรอใช่ไหมฮะเพราะเขาเนี่ยการพิมพ์ระบบอื่นเนี่ยมันมีมาเป็นหลายสิบปีละเป็นร้อยปีออฟเซ็ตนี่ก็เป็นร้อยปีกาเวียก็เป็นหกเจ็ดสิบปีแล้วนี่จะมา แทรกแซงตรงนี้ได้ยังไง เราก็ต้องโชว์ตรงนี้เข้าไป ทำให้เขาเห็นว่ามันทำได้ แล้วเขาก็จึงจะอะไรครับ เริ่มที่ว่าอ๋อคุณทำได้งั้นเราก็มากับคุณ สิ่งที่สำคัญคือให้ความรู้แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาต้องการให้เขา
อาเซอร์คิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจนี้มันเติบโตขึ้น
ความแตกต่างที่เรามีความรู้แล้วเขาไม่มีความรู้ใช่ไหมครับคู่แข่งไม่มีความรู้คนอื่นไม่มีความรู้แต่ลูกค้าอยากจะได้อย่างนี้ ใช่ไหมครับถ้าเขาทำไม่ได้ เขาขายของได้ไหม แต่เราทำได้ใช่ไหมครับแล้วเราทำได้เพราะอะไรเพราะคนที่ทำบรรจุภัณฑ์ทำถุงพลาสติกทำกล่องทำอะไรก็ตามเนี่ย ใช่ไหมฮะเขาโดนลูกค้าเขาบอกมาป่ะ ว่าเขาอยากจะได้อย่างนี้แล้วนะ ใช่ไหมอย่างบริษัทใหญ่ๆคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมละ ทั่วโลกเนี่ยรัฐบาลทั่วโลกเลยแต่ละประเทศต้องไปสิ่งแวดล้อมต้องไปสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เรียกหาคนที่สามารถทำให้เขาได้ วันถ้าเกิดลงพิมพ์ลงทำบรรจุภัณฑ์เขาไม่สามารถทำได้เรามีความรู้ทำได้เราไปนำเสนอเขาแล้วเราทำได้ เราสามารถชนะคู่แข่งได้ไหม ได้ แล้วเราสามารถครองตลาดได้ไหม สิ่งสำคัญคือว่าเรามีความรู้เราถึงไปครองตลาดได้
การเติบโตของเทคโนโลยีและ เอ ไอ เนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อธุรกิจนี้แล้วอาเสิร์ชจัดการเรื่องนี้ยังไง
เอ ไอ เนี่ยปัจจุบันนี้ เอ ไอ มันมาแน่นอนใช่ไหมครับ เอ ไอ มันมาในรูปของแบบอะไรครับ มาในรูปของแบบการออกแบบใช่ไหมฮะแบบสวยๆแบบอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเนี้ยเราสั่งเข้าไปโอ้ยอยากจะสมัยก่อนเนี่ยเราจะทำแบบแบบหนึ่งขึ้นมา เราต้องมา create ของเราเองว่า ว่าอ๋อเราอยากจะทำผมยกตัวอย่างนะน้ำดื่มเนี่ยถ้าเป็นน้ำดื่มน้ำส้มอย่างเงี้ยเราก็บอกเอ๊ะจะทำยังไงให้คนมาเห็น ถุงอันนี้กล่องอันนี้ว่าเป็นน้ำส้มเลย สมัยก่อนเราก็ต้องเอามารูป ส้มมาถ่ายแบบ แต่ปัจจุบันนี้ เอ ไอ เป็นไงครับ เราบอกมันได้ไหม อยากได้กล่องส้ม แต่ส้ม ส้มเขียวหวานนะไม่ได้ส้มเช้งนะ มันก็จะไปดึงรูปพวกนั้นมาเลยว่ะครับ ตอนจบอะเนื่องจากว่าไอการพิมพ์เนี่ย การทำบรรจุภัณฑ์เนี่ย มันเป็นวิทยาศาสตร์อย่างเดียวว่ะ ไม่ใช่ ใช่ไหมพวกนี้มันคือศิลปะ พอศิลปะปุ๊บเนี่ยโอ้โหเราต้องคิดลึกด้วยครับ ต้องใช้อารมณ์มาใช้ป่ะครับ ใช่ไหมเพราะงั้นจุดสุดท้ายเนี่ยการที่ เอ ไอ ช่วยเรา create พวกนั้นขึ้นมาได้แล้วเนี่ยมันก็ยังสร้างอารมณ์ให้เห็นโอ้โหแบบพิมพ์นี้มัน มันน่าชื่นใจน่าดื่มน่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอย่างน้ำส้มเราก็ต้องมาใช้ศิลปะของเรามาแต่งเหมือนการวาดภาพที่ รีทัชมันให้มันสวยขึ้นให้มันดีขึ้นใช่ไหมตามอารมณ์ของตลาดนั้นๆตลาดนั้นๆก็คือคนที่จะมาซื้อนั่นแหละ
ต้นทุนหลักของธุรกิจนี้คืออะไรแล้วแบบมันมีวิธีอะไรที่จะลดต้นทุนนี้ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเราจะทำของดีในการพิมพ์บรรจุภัณฑ์เนี่ยนะ ต้นทุนมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์ ที่เราจะมาใช้ ในการออกแบบ ซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยสมัยก่อนโอ้ตอนอาเริ่มต้นทำสี่สิบปีที่แล้วมานั่งวาดนั่งอะไรใช่ไหมฮะต้นทุนนั้นคือต้นทุนของคนที่ต้องมาทำแบบใช่ไหมเดี๋ยวนี้ต้นทุนมันกลายเป็นซอฟต์แวร์ละ เวลาที่จะออกแบบมันมี อะไรครับ Adobe ใช่ไหม Illustrator ใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้คือซอฟต์แวร์ที่เป็นต้นทุนที่เราต้องมา ใช่ไหมนั่นคือต้นทุนในในสิ่งที่เราต้องซื้อ แต่ต้นทุนอีกอย่างนึงคือตัวเราที่เราต้องไปศึกษาใช่ไหมฮะไปใช้งานซอฟต์แวร์มันก็เป็นซอฟต์แวร์นี้แหละถ้าเกิดเราใช้งานบ่อยๆเราคล่องใช่ไหมฮะเราก็สามารถ คล่องกว่าคนอื่นไหม ถ้าเราคล่องกว่าคนอื่นนึนั่นหมายความว่าต้นทุนเราสูงกว่าป่ะเพราะว่าเรามีความรู้มากกว่า ในเชิงจุดตรงนี้ต้นทุนเราดีกว่าเขา คนที่จะมาซื้อเราเราต้องแพงกว่าคนอื่นไหม นี่คือต้นทุน ใช่ไหมสองก็คือ อุปกรณ์ raw material ทั้งหลายที่เราจะเลือกเข้ามาใช้ ที่เป็นต้นทุนใช่ไหม กระดาษแบบนี้พลาสติกแบบนี้อะไรที่แตกต่างกัน นั่นนะคือต้นทุนที่เราเราเอามานำนำเสนอ ใช่ไหมฮะแล้วก็เราจะลดตรงนี้ได้ยังไง ใช่ไหมฮะจริงๆอ่ะไอ้งานพวกนี้เนี่ยถ้าเรามีประสบการณ์เยอะ เวลาที่เราจะออกแบบเวลาที่เราจะทำแบบเนี่ยนะ มันใช้เวลาน้อยกว่าคนอื่นไหม ใช่ไหมฮะพอใช้เวลาน้อยกว่าคนอื่นต้นทุนเราน้อยไหม สองการผิดพลาดน้อยกว่าป่ะครับ ถ้าการผิดพลาดน้อยกว่าต้นทุนเราเป็นไงครับ ก็น้อยกว่า ใช่ไหมเพราะงั้นอะไรล่ะที่จะทำให้การทำงานเราเร็วแล้วก็ผิดพลาดน้อย ความรู้และประสบการณ์มา นั่นแหละคือจุดตรงนั้น ถ้าเกิดเรามีความรู้และประสบการณ์เยอะๆเราจะทำแบบออกมาแบบหนึ่งกับคนที่ยังความรู้ไม่เท่าเรา แล้วก็ประสบการณ์น้อยกว่าเรา ต้นทุนก็เยอะกว่าเราก็เนื่องจากว่าเขาต้องใช้เวลาทำนานมากกว่า แล้วก็ยังมีผิดพลาด แต่ของเรา ทำเร็วกว่า straight to the point ในจุดที่ลูกค้าต้องการมากแล้วก็ผิดพลาดน้อยกว่า นี่คือเราจะได้จุดตรงนี้
อุปสรรคที่จะพบบ่อยๆในธุรกิจนี้คืออะไรเหรอคะแล้วก็มีวิธีแก้ปัญหานั้นยังไง
อุปสรรคตอนนี้เนื่องจากประเทศเราเนี่ย เรายังบอกว่า เราเป็นประเทศกำลังพัฒนา ไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้วพอประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยเราจะห่วงถึงต้นทุนป่ะ อยากจะใช้ของถูกใช่ไหมใช้ของถูกใช้ของอะไรก็ได้ที่ถูกใช่ไหมฮะ พอของถูกปุ๊บ เอ่อของถูกเนี่ยนะแล้วดีไม่มีในโลกจริงไหมฮะ แล้วบอกว่าโอ๊ยมีสิของถูกแล้วดีมีในโลก หาแทบไม่เจอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคก็คือถ้าเกิดประเทศเรายังเป็น developing country ก็ยังอยากจะได้ของถูก พอเราอยากได้ของถูกปุ๊บเราจะออกแบบเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเอาซอฟต์แวร์มาเราก็ไม่กล้าซื้อเพราะเราไม่มีเงิน เราก็ซื้อแล้วมันจะคุ้มค่าบอกว่ามีคนจะมาซื้อหรือเปล่าใช่ไหมเมื่อแตกต่างกับญี่ปุ่นบรรจุภัณฑ์เขาสวยไหม สวยใช่ไหมแต่ซอฟต์แวร์เขาสามารถลงทุนก็เลยลงทุนอย่างนั้นได้ ใช่ไหมอุปสรรคของเราคือต้นทุน แต่เราจะชนะไอ้ตรงนี้ได้ก็คือผลงานของเรา ที่เราทำออกไปโชว์ให้เขา ใช่ไหมครับว่าเราทำได้นะเราเป็นอย่างนี้ได้แล้วเราสามารถทำให้สินค้าของเขาออกตลาดไปขายได้มากขึ้น และถ้าเกิดเขาขายได้มากขึ้นต้นทุนที่เขามาจ่ายเราเป็นไงครับ ก็ลดลงเลยจริงป่ะครับแต่ถ้าเกิดเราทำไปแล้วเขาขายไม่ออก ออกแบบซะสวยเลยเขาคิดว่าสวยแต่มันไม่ตรงใจกับตลาดขายไม่ได้ต้นทุนก็สูงมาครับ เพราะตรงนี้ถ้าเกิดออกแบบแล้วดีแล้วถูกใจตลาด ของซื้อเยอะคนก็มาซื้อของเยอะต้นทุนก็ ลงไปได้นั่นคือการชนะในจุดตรงนี้
อาเสิร์ชเห็นโอกาสหรือว่าเทรนด์อะไรที่แบบน่าสนใจในธุรกิจนี้ไหมคะ
ธุรกิจบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะมันไม่ตายไปจากโลก ธุรกิจบรรจุภัณฑ์เนี่ย มันยังอยู่ตลอด ในโลกนี้เนี่ยถ้าตราบใดมนุษย์เราเนี่ย ยังต้อง มีกินต้องกินต้องใช้ใช่ไหมฮะหนูต้องไปกินไอศครีมต้องไปกินนู่นนี่นี่มันต้องบรรจุภัณฑ์ป่ะ ใช่ไหมเพราะงั้นพอบรรจุภัณฑ์ปุ๊บมันต้องมีพิมพ์ไหม ใช่ไหมสวยๆเราถึงจะไปซื้อมันใช่ไหมถ้าเกิดเรามีกินมีใช้ของทุกอย่างที่ยังมีผลิตออกมาในโลกนี้นอกจากของกินของใช้ต่างๆต้องใส่บรรจุภัณฑ์หมดเลย เพราะฉะนั้นเทรนด์ของมันเป็นไงครับมีแน่นอน ยาวแน่นอน เพียงแต่ว่าเราจะไปอยู่ใน segment ไหน ของการพิมพ์บรรจุภัณฑ์ตรงนั้น ถ้าเราอยู่ในการพิมพ์ของการพิมพ์บรรจุภัณฑ์ที่ เลิศเลอเลยแจ๋วๆเลยใช่ไหม กล่องใส่ อัญมณีอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแพงไหม กับเราไปทำถุงใส่ข้าว มันก็ต้องใช้เหมือนกันนะ แต่กล่องใส่อัญมณีเนี่ยจะมี value มากกว่าว่า ราคาจะแพงกว่าไอ้พวกนี้ จริงไหมเพราะงั้นเทรนด์มันมีอยู่ตลอดแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเลือก segment ให้ถูกว่าเราจะไปอยู่ segment ไหน
ขอบคุณอาเสิร์ตมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ว่าความรู้และความเชี่ยวชาญเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการดำเนินธุรกิจและเราก็ต้องเข้าใจธุรกิจนี้จริงๆเพื่อที่จะมองหาโอกาสและเริ่มสิ่งใหม่ๆมาเป็นคนแรกเพื่อที่จะแบบเอาชนะคู่ต่อสู้ค่ะ
อะไรก็มาคุยกันต่อจริงๆการพิมพ์เป็นสิ่งที่ไม่ได้ตายไปจากโลกนี้มันมีการพัฒนาทุกวันทุกเวลาตราบใดที่ลูกค้ายังมีความต้องการความสวยงามและความแข็งแรงของการบรรจุภัณฑ์ นะครับ เยี่ยมขอบคุณมากครับ